รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เธอก็มานอนคืนแรกเลยนะคะเธอฝันค่ะ เธอฝันว่ามีพระสงฆ์เนี่ยกวาดลานวัดอยู่ ท่านก็ชี้นิ้วนะคะไปที่ศาลาแห่งหนึ่งเป็นศาลาไม้เป็นเรือนไม้โบราณ แล้วยังมีภาพที่เป็นต้นไม้ต้นตะเคียนคู่อยู่ด้านหลังของพระสงฆ์แล้วท่านก็ชี้มือไปอย่างนี้ ที่ศาลาแล้วท่านก็เงยหน้า ให้เห็นหน้าเต็มๆว่าฉันคือใครผลปรากฏน้องแพรตื่นขึ้นมา แล้วเป็นฝันกลางวันด้วยนะผลปรากฏว่ามันก็เกิดนิมิตภาพขึ้นมาวัดไผ่ล้อมอาจารย์บอกปะไปวัดนี้แหละ พอไปถึงปั๊บพออาจารย์เลี้ยวรถเข้าไปปั๊บก็หันมาเห็นน้องทำหน้าช็อกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พอเลี้ยววัดเลี้ยวเข้าไปในวัดปุ๊บภาพที่เห็นภาพแรกคือลานวัดแล้วหลังลานวัดเนี่ยตรงลานวัดเนี่ยตรงขอบปูนเนี่ย เป็นต้นตะเคียนคู่พอเราเห็นต้นตะเคียนคู่ปั๊บเราจึงมองไปตามที่มือท่านชี้ พอมองไปที่มือท่านชี้ผลปรากฏนั่นตรงนั้นคือศาลาเรือนไม้เก่าพอเดินขึ้นไปอาจารย์เดินนำหน้าขึ้นไปอาจารย์ได้ยินเสียง ปุกก็เลยหันไปมอง พอหันไปมองผลก็คือว่าน้องคนนี้เขาทรุดตัวลงไปแล้วเข่านั้นก็กระแทกที่พื้นเจอรูป ของพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปหน้าศพ ของพระสงฆ์รูปนั้น ใช่ค่ะศพของท่านอยู่ในโลง แล้วเธอก็ชี้ไปที่พระรูปนั้น บอกว่าพระในรูปนี้คือคนที่กวาดลานวัดแล้วชี้มือขึ้นมา ผลปรากฏก็คือว่า ท่านคือหลวงพ่อพูนค่ะ หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อม อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง <coughs> เอาละสิท่านชี้ขึ้นมา เอาอะไรอ่ะท่านให้เอาอะไรเพราะในตู้ของเต็มเลย น้องก็เลยบอกว่า ท่านชี้มือขึ้นมา และท่านก็พูดขึ้นมาตอนก่อนจะตื่นว่า ตะกรุด และก็สีผึ้ง ท่านพูดว่าตะกรุดสีผึ้ง และก็เกิดนิมิตภาพด้วย เราจึงไปชะโงกดูในตู้วัตถุมงคลนั้นมันไม่มีอะค่ะ นี่เราไขปริศนาไปจนครบแล้วเหลืออย่างเดียว ทำอย่างไรล่ะคะ เราก็มองไปไปเจอพระสงฆ์รูปหนึ่งอยู่ด้านหลัง เราจึงเดินไป ถามกับท่านเลยว่าเรามาหาวัตถุมงคลชิ้นนี้ มีพระ รูปนี้ก็คือหลวงพ่อพูนเนี่ย ให้มาเอาของชิ้นนี้เป็นสาลิกาเป็นตะกรุดเป็นตะกรุดและเป็นสาลิกาแล้วก็เป็นสีผึ้ง รู้ไหมคะ พระสงฆ์รูปนั้นน่ะ ท่านท่านเอามือทาบอกอย่างนี้เลย ท่านบอก เรารอโยมมานานแล้ว เอาละสิตะลึงตึงโป๊ะ เกิดอะไรขึ้นคะท่านบอกเชิญโยมทางนี้ ท่านเชิญเราไปที่กุฏิของท่านเลยค่ะ ท่านจึงไปหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมาอยู่บนหิ้งนะคะ อยู่บนหิ้ง ท่านไปหยิบสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นตลับสีผึ้งข้างในเนี่ยฝังตะกรุดที่เป็นสาลิกาอยู่ในนั้น ตรงกับในความฝันเป๊ะเลย เราจึงต้องบอกว่าท่านต้องเล่ามาเดี๋ยวนี้ว่านี่คืออะไร ท่านก็เล่าไปขนลุกไปท่านขนลุกตลอดตัวเลย ท่านบอกว่า ท่านคือผู้ที่ดูแลหลวงพ่อพูนเนี่ย ช่วงระยะเวลาสุดท้ายของท่านก่อนที่จะมรณภาพท่านดูแลส่วนตัวใกล้ชิด จนถึงวันหนึ่งก่อนที่ท่านจะมรณภาพจะดับจิตสิ้นใจไปนั้น ท่านได้สั่งเอาไว้ว่า ตะกรุดนี้ อย่าให้ใครเด็ดขาด ให้เก็บเอาไว้ให้ดี เดี๋ยวจะมีคนมารับ เขาจะเป็นเจ้าของสิ่งนี้ อย่าให้ใครและเจ้าของสิ่งนี้เป็นผู้หญิง ท่านสั่งไว้อย่างนี้จริงๆค่ะ หลังจากนั้นท่านก็สิ้นลม พอท่านสิ้นลมไปแล้วเขาก็เก็บตะกรุดนี้ไว้อาจารย์ก็สอบถามว่าเก็บไว้นานเท่าไหร่ ประมาณสามหรือสี่ปีนี่แหละค่ะประมาณนี้เพราะเรื่องมันนานแล้ว แล้วท่านก็มอบสีผึ้งนี้ให้มานี่ฝันเห็นพระสงฆ์กวาดลานวัดและคำทำนายบอกว่าอะไรจะเกิดโชคลาภและสิ่งที่รอคอยอย่างปาฏิหาริย์เห็นไหมคะ เป๊ะเลยกับคำทำนายนะคะส่วนในเรื่องของความรักถ้าฝันแบบนี้บอกว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้คนใกล้ชิดใกล้ตัวที่เห็นกันมานานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเนี่ยจะได้คนเหล่านั้นมาเป็นแฟน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับคนที่เป็นเพศตรงข้ามที่เป็นผู้ที่รักในธรรมะมีคุณธรรมเป็นผู้ที่เป็นสายบุญอาจจะเจอกันในวัดเจอกันในสายบุญมีจิตใจที่ดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากว่าคุณแอบชอบเขาอยู่และโปรไฟล์เขาเป็นอย่างที่บอกมานี้ลุยเลยค่ะมีโอกาสอย่างยิ่งที่จะเป็นเนื้อคู่หรือได้คบหากันค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องการนำเงินไปลงทุนสักนิดหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัวเองร่วมกันเป็นทีมหรือว่าเป็นบัดดี้คู่หูกันเพราะว่าบอกว่าช่วงนี้ผลตอบแทนกลับมาอาจจะไม่ดีนักแต่ไม่ใช่ในเรื่องของการคดโกงกันหรือมีสิ่งที่ไม่ดีต่อความสัมพันธ์แต่จะเป็นเรื่องของการประกอบการที่รายรับนั้นไม่ค่อยชื่นใจสักเท่าไหร่ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะให้ระงับการลงทุนไปก่อนเลื่อนไปก่อนและระยะเวลานั้นนานเท่าไหร่ประมาณสามเดือนค่ะแล้วก็ถึงจะเริ่มงานอีกทีหนึ่งคนรักนะคะคู่ครองหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนต่างเพศเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะตกที่นั่งลำบากให้คุณต้องช่วยเหลือด้วยเรียกว่าคุณต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปก่อนและทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหลังจากนั้นสามเดือนค่อยมาตั้งหลักตั้งต้นแล้วว่ากันใหม่ค่ะ ในเรื่องของ ความฝันต่อมานะคะถ้าหากคุณฝันเห็น พระสงฆ์อยู่เต็มศาลาไปหมดเลย แปลว่าอะไรแปลว่าในช่วงนี้ถ้าคุณฝันเห็นแบบนี้คุณยังไม่ควรที่จะรับงานใหม่ๆโดยเฉพาะงานนั้นเป็นงานที่คุณไม่คุ้นเคยมาก่อนเพราะว่าเป็นการเสี่ยงอย่างมากที่จะทำให้งานนั้นเกิดความเสียหายเพราะในช่วงนี้คุณจะมีคนที่จะเข้ามาหาโดยที่จะมีทุกข์มีร้อนมีความเดือดร้อนมาให้คุณแก้ปัญหาตัวคุณเองนั้นก็ดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เรื่องนี้จะเป็นเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเกิดความเหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่แปลว่ามีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วบอกได้เลยว่ามีความสำเร็จค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักบ้าง ถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ต้องระวังเนื้อระวังตัวไว้ให้มากอย่าไปอยู่กับใครที่เพิ่งรู้จักกันในที่สองต่อสองในที่ส่วนตัวมากเกินไปจะนัดพบเจอเจอกับใครก็ควรอยู่ในที่ระโหฐานอยู่ในที่ที่สาธารณะแล้วก็จะดีกับคุณค่ะไม่เช่นนั้นแล้วมีโอกาสที่จะถูกลวนลามถูกล่วงเกินได้นะคะคนที่เป็นเพื่อนสนิทที่ไว้ใจกันแล้วก็เหมือนกันไม่ใช่จะไว้ใจได้เอ้าคนนี้สนิทคบกันมานานแต่ถ้าเขาเป็นต่างเพศถ้าอยู่ในห้องสองต่อสองหรืออยู่ในที่ที่ส่วนตัวเกินไปเขาจะแสดงความเจ้าเล่ห์ความเป็นหัวงูออกมา ให้คุณได้ตกใจและมีโอกาสที่คุณจะเพลี่ยงพล้ำเสียตัวให้สำหรับคนที่คิดว่าเป็นเพื่อนนะเนี่ยแต่ทำไมมาทำกันอย่างนี้เพราะว่าเขาแอบชอบคุณมานานแล้วค่ะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วคบหากันมาอยู่แล้วนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งที่จะนำไปสู่ความเสียหายหรือถึงขั้นเลิกลากันได้ค่ะ แต่ถ้าท่านฝันเห็นพระสงฆ์หนึ่งรูปล่ะคะ ถ้าฝันเห็นหนึ่งรูปเนี่ยต้องระวังเรื่องการเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นระวังเรื่องการขัดแย้งกับคนใกล้ชิดการเหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำ ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่จะมีปัญหาอยู่เนืองๆและมีปัญหาไม่ใหญ่โตสักเท่าไหร่แต่ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่แอบชอบคุณนะคะหรือคนที่เขามาคบหามาแสดงตัวว่าชอบคุณเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ที่เบี่ยงเบนความสนใจจากคุณไปหาคนอื่น ส่วนถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่คุณไปชอบเขาก่อนเนี่ยแปลว่ามีคนที่จะเป็นคู่แข่งกับคุณคุณมีคู่แข่งซะแล้วและคู่แข่งคนนั้นก็รู้สึกว่าโปรไฟล์ดีและมีอะไรที่ไม่แพ้คุณเลยค่ะ ถ้าหากคบกันมานานแล้วล่ะถ้าเป็นแฟนกันคบกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วให้ศึกษาดูใจกันให้ดีแล้วก็ดูเลยว่าไปกันได้ไหมถ้าไปกันไม่ได้ก็มีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินให้มันเด็ดขาดไปว่าจะคบจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้แต่ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วมั่นใจจะฝากผีฝากไข้ไว้กับเขาคนคนนี้แหละคือคนรักของเราให้ไปหาฤกษ์งามยามดีเหมาะที่จะแต่งงานกันแล้วค่ะ ในเรื่องของ การที่มีความรักเกิดขึ้นในการที่ฝันเห็นแบบนี้ต้องดูบริบทอีกนิดนึงนะคะ ถ้าพระสงฆ์ที่ท่านเห็นเนี่ยรู้สึกว่าท่านสง่างามมีออร่าหรือรวมถึงว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์หรือเป็นเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเป็นภิกษุที่ท่านรู้ว่านี่คือความหมายอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสารไม่ใช่แค่สงฆ์บวชใหม่หรือว่าไม่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราแยกกันไปก่อนนะคะถ้าท่านฝันเห็นผู้ที่มีออร่าดูท่านเป็นพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิชอบเมื่อไหร่แปลว่าคู่ของคุณคนนี้ที่บอกว่าจะประกาศแต่งงานหรือหาเรื่องงานงามยามดีนั้นจะมีโอกาสที่จะคบหากันไปได้ยาวนาน แต่ถ้า พระสงฆ์ที่ท่านเห็นนั้นอยู่ในอาการอาพาธหรืออยู่ในอาการที่ท่านแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือว่าดูเหมือนท่านเศร้าหมองแปลว่า รักจะล่ม แปลว่าถ้าคุณแต่งงานไปสักระยะหนึ่งหม้อข้าวยังไม่ทันดำจะเลิกลากันค่ะเห็นไหมเห็นไหมอาจารย์แจกแจงให้ละเอียดเลยนะคะให้คุณได้รู้ว่าฝันแบบนี้แปลว่าอะไร ในเรื่องของการงานการเงินนะคะหากคุณมีโอกาสที่จะลงทุนทำอะไรตอนนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องงาน จะดีนะนะคะจะดีหน่อยเรียกว่าจะประสบความสำเร็จถ้าเป็นเรื่องงานเรียกว่า lucky in game แต่ unlucky in love ถ้าฝันนั้นพระท่านดูไม่ดีนะคะแต่ถ้าท่านดูดีก็แปลว่า lucky in game แล้วก็ lucky in love ด้วยนะคะการทำงานที่ร่วมกับผู้อื่นที่เป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นคณะต้องระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดความแตกแยกมียุให้ลำตำให้รั่วมีการพูดจากระทบกระเทียบกันหรือนำไปสู่ความแตกแยกแตกร้าวในที่สุดนะคะเป็นโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นงานใหม่ๆและการคุยงานใหม่ๆอย่างนี้นะคะถ้าหากว่ากลุ่มทีมของคุณเนี่ยแตกแยกซะแล้วงานนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าท่านดูงดงามมีออร่าสง่างามดีแปลว่างานกลุ่มงานทีมนี้ เตรียมฉลองชัยชนะได้เลยค่ะสำเร็จยกทีมค่ะ แล้วถ้าฝันว่า เกี่ยวกับเรื่องบวชบ้าง ตัวเราเองถ้าเป็นผู้ชายฝันว่าได้บวช ได้นุ่งผ้าไตรแปลว่าอะไร แปลว่า ท่านจะ หมดเคราะห์หมดโศกแม้แต่มีญาติผู้ใหญ่ที่ป่วยอยู่ก็จะหายหรือตัวเองที่มีความเจ็บป่วยก็จะหายเช่นเดียวกันเรียกว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหายสิ้นบรรลัย ไปกับความฝันที่ดีอย่างนี้นะคะ แล้วยังไม่พอนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ปัญหาใดๆที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้จะได้รับการแก้ไขหรือติดต่อมาจากผู้ที่มี power ที่ทำให้คุณพ้นจากสภาวะนี้ไปได้นะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าหากว่าใครไม่ได้เจ็บป่วยอยู่ก็ตามเรียกว่าเป็นช่วงที่แข็งแรงดีเรียกว่าเป็นช่วงที่เรา fit and firm ทุกโศกโรคภัยต่างๆที่เข้ามาในชีวิตความเศร้าหมองต่างๆจะหมดไปหากท่านฝันแบบนี้แม้กระทั่งศัตรูคู่แข่งคู่อาฆาตของเราไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือที่ใกล้ชิดเราหรือที่บ้านที่เคยเป็นศัตรูนั้นนอกจากจะไม่มาวอแวกับเราแล้วยังจะกลับใจมาเป็นมิตรกับเราด้วยแม้แต่ศัตรูคู่แข่งที่ไม่แสดงตัวไม่แสดงอาการใดๆ ที่เคยแทงเราข้างหลังผลปรากฏว่าเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองเราจะเป็นฝ่ายชนะเลิศค่ะ ในเรื่องของการลงทุนการค้าต่างๆนะคะ โอกาสดีมาถึงแล้วค่ะถ้าฝันเช่นนี้ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามจะมีกำไรมหาศาลรวมถึงครอบครัวนะคะจะมีความสุขราบรื่นกลมเกลียวกันอย่างดี และทุกอย่างที่เป็นปัญหาจะมีผู้ที่สนับสนุนให้ท่านพ้นจากปัญหาจนประสบความสำเร็จค่ะยิ่งถ้าฝันแบบนี้ถ้าท่านได้ปฏิบัติธรรม ต่อเนื่องจากการฝันหรือว่าท่านได้ทำบุญทำกุศลนะทุกสิ่งอย่างที่กล่าวมานี้จะสำเร็จในเร็ววันค่ะ แต่ถ้าท่านเป็นผู้หญิงล่ะคะถ้าฝันเห็นตัวเองนุ่งขาวห่มขาวหรือบวชเป็นแม่ขาวหรือแม่พราหมณ์ถ้าฝันแบบนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่า ท่านจะมีโอกาส ที่จะ เกิดเรื่องราวบางอย่าง ที่ทำให้สะดุด ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรัก มันอาจจะมีเกณฑ์ปัญหาในเรื่องของการนัดหมายอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าไม่ตรงนัด นัดเรื่องเช็คนัดเรื่องเงินนัดเรื่องงานเอาไว้ทุกอย่างถูกเลื่อนหมด ถ้าฝันอย่างนี้นะคะแต่ ให้อดทนอีกสักนิดหนึ่งในระยะเวลาสั้นๆไม่เกินหนึ่งเดือนทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าฝันอย่างนี้คุณไม่ต้องท้อค่ะ ให้ปฏิบัติธรรมหรือเป็นไปอย่างในฝันเลยจะปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้รักษาศีลสักสามวันเจ็ดวันสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ติดขัดอยู่จะแปลเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสิ่งที่ราบรื่นขึ้นค่ะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการวางบิลการเปิดบิลลูกค้าหรือการเก็บเงินต่างๆก็อย่างที่บอกว่าจะเกิดเลื่อนนัดหรือกลายเป็นหนี้ศูนย์เอกสารปลอมเช็คเด้งอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคุณไตร่ตรองให้ดีเกิดถ้าคุณฝันอย่างนี้แล้วคุณยังไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ลงไปยังไม่ได้วางบิลยังไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้ให้เครดิตใครก็แล้วแต่หยุดเลยแต่ว่าถ้าให้แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ค่ะ เกณฑ์นี้นะคะก็เป็นระยะหนึ่งค่ะถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะยาวนานหน่อยเรียกว่า สองถึงสาม เดือนถูกเลื่อนไปอาจจะได้เงินคืนและไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยรวมถึงมีโอกาสสูญเงินเลย <coughs> ขออภัยค่ะมีโอกาสมีโอกาสสูญเงินเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะต้องดูให้ดีค่ะในเรื่องของความรักนะคะท่านควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุอานามที่ไล่เลี่ยกันคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆหรือน้อยกว่าคุณมากๆเนี่ยจะไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะโอกาสที่คุณจะได้คู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนานั้นมีมากขึ้นและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใช่มากกว่าคนในชาติเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายแล้วฝันว่ากำลังบวชนาคอยู่กำลังจะเข้าสู่การอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะคะ นั่นแปลว่า ท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์ในการเดินทาง ด้วยเรื่องงาน แล้วงานนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ช่วงนี้นะคะมีดวงที่จะมีเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จพ้นจากอุปสรรคไปได้ และเป็นการที่พ้นแบบเหนือความคาดหมายซะด้วยนะคะคุณจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่ๆมากหน้าหลายตา มีโอกาสที่ลูกหลานที่อยู่ทางไกลที่จากกันไปนานหรือไม่ได้มาเยี่ยมมาหากันเลยเนี่ยจะมาเยี่ยมมาหาคุณหรือลูกหลานที่อยู่ในแดนไกลอยู่ในต่างประเทศมีโอกาสที่จะบินข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาเยี่ยมคุณค่ะและเขาก็มีเกณฑ์ที่จะนำโชคนำลาภนำข่าวดีหรือความสำเร็จของเขามาบอกกับคุณให้คุณได้ชื่นใจค่ะในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะสร้างความสัมพันธ์หรือหาบรรยากาศที่โรแมนติกเพื่อที่จะลดสิ่งเหล่านี้การกระทบกระเทียบกันจะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นคุยกันด้วยเหตุผลค่ะแต่ถ้าฝันว่าบวชหน้าไฟล่ะคะ ถ้าฝันว่าบวชหน้าไฟก็คือการบวชหน้าศพนั่นเองถ้าฝันแบบนี้แปลว่าการฝันเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้ว อย่างนี้ แปลว่าอะไรแปลว่าทุกโศกโรคภัยของท่านเคราะห์ต่างๆของท่านนั้นจะหมดไปค่ะ จะมีทุกอย่างเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นตามลำดับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของงานในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินทุกอย่างจะดีไปหมดแต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยจะดีก็จริงแต่ว่าจะอยู่ในระยะหนึ่งที่ไม่ได้เห็นผลเลยในเดี๋ยวนั้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะรอไปสักนิดหนึ่งไม่นานค่ะภายในเดือนนั้นก็จะได้รับข่าวดีและประสบความสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองหากท่านมีผลงานและมีฝีมืออยู่แล้วบอกได้เลยว่าเกณฑ์แบบนี้ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้รักษาความสัมพันธ์ให้ดีเพราะว่าเกณฑ์ของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิต และเข้ามาทางไหนล่ะคะเข้ามาทางบุคคลที่ฝันนั่นแหละ ตัวท่านเองล่ะค่ะที่จะเป็นผู้ที่นำปัญหาเข้ามาที่ทำให้ชีวิตคู่นั้นมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีเพราะอะไรคะเพราะฝันแบบนี้แปลว่าคนที่เข้ามาเนี่ย แหมมันถูกใจซะด้วย มันกลายเป็นของใหม่ของ เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นเบื่อของเก่าอะ แล้วพอมาเจอของใหม่แล้วเกิดดูดีกว่าโปรไฟล์ดีกว่าหน้าตาดีกว่าหน้าที่การงานดีกว่าจบเลยนะ มันแปลว่าท่านเนี่ยจะไปถูกใจคนใหม่แล้วท่านก็จะทิ้งคนเก่าซะแล้วแต่ถ้าหากว่าท่านคบควบกันไปเนี่ยท่านกำลังทำในสิ่งที่ไม่ดีผิดศีลเนี่ย จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนั่นแปลว่าจะมีเกณฑ์ที่เลิกลาผ่าจากกับคนรักค่ะ ในส่วนของคนที่คบหาชาวต่างชาติหรือผู้ที่อยู่แดนไกลไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันหรือเพิ่งจะคุยกันนะคะเพิ่งจะออนไลน์เพิ่งจะ FaceTime หรือว่าไม่เคยพบกันเลยมีโอกาสที่จะได้พบกันภายในสามวันเจ็ดวันค่ะ เรามาดูในเรื่องของการฝันเห็นพระพุทธรูปบ้าง เป็นความฝันที่ท่านคิดว่าจะดีหรือร้าย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พระพุทธรูปได้บอกไปแล้วว่าหมายถึงอะไร พระประติมากรรมทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปางใดๆก็แล้วแต่ หากเป็นพระพุทธรูปเนี่ย ถ้าอยู่ในบ้านเป็นพระพุทธรูปโบราณ ความหมายเหล่านี้จะมีทิศทางที่ดีที่ให้โชคให้ลาภ และมีเรื่องของโชคลาภลอย หรือถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นนิมิตฝันที่มาจากที่เทพเทวดาท่านดลจิตดลใจ แล้วท่านได้มีโอกาสที่ไปกราบไหว้พระพุทธรูป ที่ท่านได้เห็นในนิมิตฝันนั้น จะเพิ่มพูนทวีคุณถึงความมีโชคลาภเร่งเวลาให้เกิดสิ่งดีๆนั้นเร็ววันขึ้นค่ะ สิ่งร้ายๆต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาที่เป็นข่าวเคราะห์ที่ท่านรับบทหนักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็แล้วแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปที่ท่านฝันแบบนี้บอกได้เลยว่าหมดเคราะห์หมดโศกแน่นอนจากใบหน้าที่เศร้าหมองต่อไปนี้ท่านจะมีความสุขถึงเวลาของท่านบ้างแล้วค่ะ เรื่องดีๆจะผ่านเข้ามาในความฝันทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องดูบริบทด้วยว่าพระพุทธรูปนั้นมีความสมบูรณ์มีความงดงามมี ปางอะไรสีอะไรแตกหักหรือไม่เศร้าหมองหรือไม่ บางคนก็เห็นพระพุทธรูปเนี้ยร้องไห้มีร่องน้ำออกมาจากร่องน้ำตาอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะไปทีละเรื่องค่ะ มาเริ่มจาก ถ้าเราฝันเห็นพระพุทธรูปโบราณ ดูเป็นพระเก่าแก่โบราณไม่ได้หล่อขึ้นใหม่นะคะเอาเรียกว่านับเป็นร้อยปีหรือว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เรายังไม่เกิด ถ้าฝันแบบนี้แปลว่า บุญตายอย่างยิ่งที่ท่านได้เห็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์นี้ หากกำลังวางแผนมีบุตรอาจได้บุตรชาย แต่ถ้าหากว่าท่านฝันเห็นพระพุทธรูปนั้นเพียงหนึ่งองค์ นะคะแปลว่า ท่านจะได้รับข่าวดี โดยเฉพาะเจาะจงไปในเรื่องของงานค่ะในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นจะมีโชคลาภเพิ่มพูนเข้ามาเรื่อยๆจะมีเกณฑ์ที่ขยับขยายธุรกิจ แต่ถ้าฝันเห็นพระพุทธรูปสององค์ล่ะคะมีความหมายว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจในสิ่งนี้แปลว่าถ้าเป็นสององค์ขึ้นไป มีโอกาสที่จะได้เห็น การแต่งงานเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณโดยเฉพาะผู้ที่ฝันถ้าท่านมีคู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าประตูวิวาห์แต่ถ้าท่านเองยังไม่มีคู่แปลว่าในครอบครัวของท่านมีโอกาสที่จะมีผู้ที่แต่งงานตกลงปรงใจเข้าหอลงลงร่วมรักกันไปค่ะ ตรงนี้นะคะแต่ถ้าท่าน เป็นผู้ที่อยู่กันมาอยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้วกำลังคิดจะมีบุตร แปลว่า กำลังจะมีผู้ที่มีบุญญาธิการมีวาสนาอย่างยิ่งจะมาเกิดในครอบครัวของท่านมาเป็นบุตรของท่านค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นพระพุทธรูปเศียรขาดล่ะคะ ความหมายแบบนี้บอกไว้เลยว่าหากท่านเนี่ยบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้นะนึกให้ดีไปแก้บนซะจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะบนบานด้วยซ้ำไปนะคะแปลว่าตรงเนี้ยเขามาเตือนแล้วค่ะว่าคุณยังไม่ได้แก้บนยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ดีที่คุณเคยบอกเอาไว้ว่าคุณสำเร็จ อย่างนี้นะคะในเรื่องของการแก้บนบางคนต้องรอค่ะรอว่าถ้าสิ่งนี้ยังไม่สำเร็จน่ะ ฉันก็ไม่ทำอย่างเช่นบางคนขอถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองแต่ตัวเองถูกเลขท้ายไปบนบานเอาไว้อ่ะฉันไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองอ่ะฉันถูกเลขท้ายอ่ะฉันก็ไม่แก้บนนะสิ ไม่ใช่นะคะ ต่อให้คุณถูกแค่เลขท้ายคุณก็ต้องไปทำตามสัญญาของคุณเอาไว้คุณอย่าติดสินบนค่ะแล้วทำไมไม่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองอย่างที่ขออ่ะก็คุณไม่ได้ทำทานมาคุณไม่มีกุศลในเรื่องการทำทานมาระดับนั้นคุณทำทานเล็กๆน้อยๆคุณคุณทำทานแค่ยี่สิบบาทคุณจะอธิษฐานเกินวงเงินให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอคะเอาละค่ะถ้าเป็นเช่นนี้แล้วคุณรู้แล้วว่าความฝันแบบนี้แปลว่าอะไรเลขมงคลหาได้ไม่ยากกับรายการของเราค่ะอยู่ตรงนี้